รื่อง เมื่อพ่อป่วยแล้วฉันต้องดูแลร้านให้พ่อ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยตื่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเรา <laughs> วันนี้พ่อจะเอาขนมอะไรใหม่ เอ้ยเข้าร้านใหม่ไหมนะ ไปถามพ่อดีกว่า พ่อ พ่อ อ้าวพ่ออยู่ไหนอะ พ่อ อยู่ในห้องทำงานหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไม่มี มีแต่ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว เห็นพ่อฉันไหม ไม่เห็นครับผม อ้าวไม่เห็นเหรองั้นไปแล้ว พ่ออยู่บนห้องนอนหรือเปล่าเนี่ย พ่อไม่น่าตื่นสายขนาดนี้นะ อ้าว พ่อ เฮ้ยตื่นมาสักที หนู พ่อมีอะไรจะบอก มีอะไรเหรอคะ คือพ่อ ป่วย แล้วหนูช่วยดูแลร้านให้พ่อหน่อยนะ โอเคค่ะ โอ้ยต้องดูแลร้าน โอ้ยเจ้าจิ๋วมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย อุ้มไปก่อน <laughs> ไปอยู่กับเพื่อนเองนะ เจ้าจิ๋ว อ้าว เจ้าจิ๋วมีตัวเดียวนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นคือตัวอะไรอะ ช่างมัน โอ้ยร้าน ลืมไปร้านนั้นเข้าทางนี้ลืมไปเลย <laughs> โอ้ยใครไม่ปิดไฟเนี่ยช่างมัน <laughs> ต้องเอาอะไรเข้าร้านบ้างนะ เอ้ยนี่ไงอยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็น เออชึบโอเค เอ๊ะ โอ้ยเจ้าจิ๋วออกมาวิ่งเล่นอะไรอีกแล้ว ไปดูก่อน <laughs> เอ้ยเย้ เอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้ยเหมือนฝนจะตกแล้วเนี่ยรีบเข้าร้านก่อนเร็วๆ ต้องรีบเข้าร้านก่อนแล้ว หูฝนตกอุ้ยลมเย็นจังเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยดีนะฝนเริ่มตกเบาลงและอ้าวคุณลุงคนนั้นเขายังไม่เข้าบ้านอีกเหรอเนี่ยฝนตกแล้วนะเนี่ย เออดีที่คุณพ่อไม่ได้ตากผ้าไว้ นั่งรอลูกค้าตรงนี้ดีกว่า ฮ่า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  อุ้ยวิวสวยมากเลยอยากจะถ่ายรูป เฮ้ยหิวจังเลยมีขนมคนแก่อะไรมีไหมเนี่ย ร้านไอ้ไหมเนี่ย เฮ้ยโหฝนตกด้วย ทำไงดี อืม เอ่ม ร่มอยู่ไหน หาร่มก่อน หาร่มก่อน ห้องน้ำมีไหมไม่มีหรอกในลิ้นชักล่ะ อ๋อไม่มี อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่อยู่ในตู้เสื้อผ้า หาก่อน อ่ะนี่ไงเจอแล้วไปดีกว่าร้านในไหมมันจะมีอะไรบ้างวะเนี่ย ฝนก็ยังตกอยู่เลยแดดก็ออก ไหม เอ้า นั่นใครอ่ะ เน่หนูหนู หนู อ่ะว่าไงคะ ฮะ โอ้ย รับอะไรดีคะ อ้าวหนูเป็นใครอะฮะไม้อยู่ไหน อ๋อหนูเป็นลูกสาวของไม้อะค่ะ พ่อหนูอะค่ะ คือเขาป่วยอะค่ะเขาก็เลยให้หนูมาเฝ้าร้านแทน อ๋อแล้วมีอะไรขายบ้างอ่ะวันนี้ อ๋อมีเถ้าแก่น้อยมีน้ำออีชีแล้วก็น้ำเปล่าน้ำอัดลมต่างๆอะค่ะแล้วก็มีขนมออกใหม่ด้วยค่ะ ไหนขอดูหน่อย เดี๋ยวหนูไปเอาให้นะคะรอสักครู่ค่ะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง นี่ค่ะเป็นเยลลี่ลูกตา เป็นสีดีเลยนะคะ อ่ะไหนดูสิมันเหนียวใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นขอน้ำเปล่าก็ละกันพอดีน้ำเปล่าไม่มีในบ้านอ่ะเอากี่ขวดดีคะเอามาเอามาห้าขวดพอได้ค่ะ เอาน้ำเปล่าก่อน โอ๊ย โอเคหาเจอแล้วเนี่ยค่ะคุณลุง ไหนเอามาสิ นี่ค่ะคุณลุงห้าสิบบาทค่ะ หู ได้น้ำเยอะเหมือนกันเนี่ยอันนี้กี่ลิตรอะหนู สิบห้าลิตรค่ะ ฮะสิบห้าลิตร ใช่ค่ะ โอ้ยอ่ะก็ได้ก็ได้อ่านี่เงินห้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ โอเคลุงกลับแล้ว โอ้ยไหมมาขายมันดีกว่านี้อีกโอ้ได้แค่สิบห้าลิตรปกติไหมมาขายได้ตั้งห้าสิบลิตรโอ้ เข้าบ้านดีกว่า เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ย เก็บของก่อนเก็บของก่อนแล้วก็เก็บขนมขนมเอ้ยไม่ใช่นี่มันน้ำโอ้ยนอจำไม่ได้ โอ้ยเก็บร่มเสร็จแล้วเอ้าเอ้ยเนอะฮึ อ้าวฝนหยุดตกอีกแล้ว โอ้เห็นไหมตกแค่แป๊บเดียวแล้วทำไมเราต้องออกไปตอนที่ฝนตกด้วยเนี่ยเก็บน้ำเปล่าก่อนอืม โอเคเก็บเสร็จแล้ว ลูกสาวมันมาขายแล้วมันจะได้กำไรปะนี่ อืม มันจะได้ก็นี่ อืมแอบดูก่อนแอบดูก่อน แอบดูก่อนเอ้ยแอบดูตรงนี้เลยอ่าจังหวะหมดเจาะ เย่ขายได้หนึ่งคนแล้ว อุ้ยได้เงินมาห้าสิบบาทอืม เฮ้ยเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราเลย ไอ้จิ๋วหรือเปล่า ว่าและไอ้จิ๋ว เก็บตังค์ก่อน เก็บข้างบนเลย โอเค อืมโอ้ย ปวดเข้าเอ้ยไอ้จิ๋ว ทำอะไรเนี่ยฮะเก็บก่อน โอ้ยเปิดทำไมอ่ะ ก็ฉี่เสร็จพอดี เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาอ่ะอุ้ย เนาะ อืม มาพ่อหายป่วยแล้วลูกให้พ่อช่วยไหม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เย้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะพ่อ ซื้อหน่อยจ้าซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อยขอเยลลี่ลูกตาหน่อยจ้าขอหน่อย ขอเยลลี่ลูกตาหน่อยจ้าขอหน่อยขอหน่อยขอเยลลี่ลูกตาหน่อยจ้าเอ้ย เฮ้ยทำไงดีลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยอะค่ะพ่อ ลูกค้าเยอะก็ดีแล้วมามามาเดี๋ยวพ่อช่วยขายอ่าเอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะเรียกลูกตาค่ะขอเยลลี่ลูกตาขอเยลลี่ลูกตานะคะขอค่ะขอเถอะค่ะ ขอเยลลี่ลูกตาค่ะกี่บาทคะหน่อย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  ลูกค้าเยอะมาก อืมไอ้ไหมนะ มันมีลูกยังไงเนี่ยฮะขายของให้ดี ทำอะไรก็ดีไปหมดโอ้ย อืม โอ้ยทำไมรู้สึกมึนๆ อืมเป็นไรเนี่ย ทำไมรู้สึกมึนๆนะเฮ้ย เออ โอ้ยเป็นลมเหรอเนี่ยเฮ้ยเอื้อ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย